ตอนนี้อยู่วัด asakusa ครับ กำลังเดินเล่น ตามทางเข้าไปตรงข้างในนะครับ นี่คือรอบๆครับ จะเห็นร้านรวงเยอะแยะไปหมดนะครับ ระหว่างทางที่เดินเข้า เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะครับ